ปากมาอีกแล้ว
Yes
เอาไปนี่เลยค่ะปุ้มก่อน
ครูปุ้มเลือก อ๋อ
ใส่บัวชีแล้วล่ะโซ่
เป็นไงบ้างโซ่
เนื้อมันจำไม่ได้เลยครับเหลือท่อนสุดท้ายครับมันแบบชอบตีสลับกันนะครับ
เออมันคล้ายกันไง เออมันมีท่อนที่คล้ายๆกัน
ขอบคุณนะคะคุณแอน
เอารัดผมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปุ้มจะนึกว่าคุณแอนทำอะไรเนส
ชี้หัวเสียงขอบคุณไบร์ทบ้างเหรอ
ขอบคุณนะไบร์ท
แหม ต้องการคำขอบคุณ ไปดูเนสกันเถอะไปห้องนู้นไป ของเราเสร็จแล้วเนาะมีอะไรป่ะ
อะไรนะครับ
ไม่มีแล้ว ของเราไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราไปดูเนสกันเถอะ
ครับ
นิดนึงแบบ